อืมหอยใส่ทีละสามตัวมันหน่วยใหญ่อีหลีเด้อสตอ
You and I
โอ้ย เอาหน้าคำนี่ไหม
been friends for some time, and I've tried just to let it go.
หอย ใหญ่สาม ตัว อืม
Search far and wide, but I already know that there's nobody like you.
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู้ขู่สู้คนมาพอกับสไตล์คือเก่าพี่น้องจ๋ามื้อนี้สไตล์พาพี่พาน้องทำกินตำหอยนางรมพี่น้องใส่ส้มตำน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหอยนางรมหน่วยใหญ่ๆสดๆเลยใส่สตอบ่มีอันกระถินกินนำคันกระถินนี่ก็สิเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะสตอก็เข้าคือกันอืมหวานบ่คาวเลยพี่น้องอืมบ่อืมเข้ากันคักสตอไหมมีขนมจีนแก้เผ็ดพี่น้องจ๋าเอาแคบหมูคือเก่าบ่เบิดง่ายเด้อแคบหมูนี่เฮ็ดไปหลายอืมเผ็ดอีหลีใส่คักสุดยอดเลยบ่ได้ตำสู่เบิ่งพี่น้องเฮ็ดคือส้มตำนี่ล่ะแต่ว่าใส่กระเทียมหลายๆแหน่แล้วก็บ่ใส่อั่นมะเขือเทศเด้อคันใส่มะเขือเทศนี่มันสิเพิ่มความคาวเด้อพี่น้องเด้ออืมอืมอืมสุดยอดอืมเผ็ดพี่น้องบ่เผ็ดก็บ่แซ่บคือว่าเนาะอืมอืม มามาพี่น้อง แซ่บๆน้ำสไตล์ หอย ใส่ทีละสามตัว หน่วยใหญ่อีหลีเด้อ สตอ โอ้ย เอาหน้าคำนี่ไหม หอย ใหญ่สามตัว อืม สุดยอด อืมเนาะ เพิ่มรัก หอยนางรม สะดุ้งน้ำร้อนนิดหนึ่งนะพี่น้องเด้อ บ่สุกดอกแต่มันสิเพิ่มบ่ให้มันคาว อืม ลดความคาวได้อีก บ่มีคาวแน่นอน อืม ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มนะ อืม เผ็ด เผ็ดแซ่บๆ เผ็ดพี่น้อง กินหอยนางรมครึ่งกิโลมื้อแลงลงใส่เนาะบัดนี้ คิมมี่ไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ โซอีไปน้ำพอเพิ่น ลืมสวัสดีเป็นภาษาอังกฤษ Hi Hi guy How are you today? Today I'm eating uh, oyster oyster with papaya salad. Very spicy. Mm. And also have rice noodle and uh, pork cracker. Come and join with me, please. <laughs> Mm. So yummy. Half kilo of uh, oyster. ครึ่งกิโล อืม กินทีละสองตัวสามตัวเลย มันหวานหวาน เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ หวานหอยนางรมแล้วพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำตาล อู้ แซ่บที่สุด เหมือนปูก็เก่าแล้วบ่ อืม อากาศหนาวแล้วค่ะ เริ่มหนาวแล้ว อืม เบิด อือฮึ เผ็ด ลืมหมกแตง อืม เบิดพี่น้อง เผ็ดสอนเคลียร์ มันเสียงดัง อุ้ยเผ็ดจ้ะพี่น้องไปละ สาวตาสิลาพี่ลาน้องไปแล้วขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ขู่สู่คนที่ติดตามรับชมสาวตายขอให้มีความสุขหลายๆหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจ้ะ ไปกินเกลือก่อนเด้อพี่น้องเด้อเฮ้